สวัสดีจ้า มื้อนี้ป้าจีสิมาเก็บใบชะพลูไปต้มลวกกินกับน้ำพริกปลาร้า เป็นตำแจ่วปลาร้ากินกับใบชะพลูนี่มันสิเข้ากัน เข้ากัน เพิ่งเคยกินนี่แหละ พวกอีสานใต้เพิ่นกิน ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ เพิ่นว่าต้มกินกับน้ำพริกปลาร้าได้ เป็นยาเด้อ พวกเบาหวาน ทำให้เลือดไหลลมดีๆ เป็นประเพณีการกินของเปิ้นเนาะ เฮาอีสานเหนือเฮาบ่เคยกินเด้ เฮาเอามาแต่อ่อม อ่อมใส่หอยใส่เนื้อเนาะ นี่จ้ะ ต้มแล้ว ลวกแล้วมันก็สิเป็นแบบนี้ เข้ากัน เข้ากันนะ ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อพี่น้อง ก็สิมีแจ่วปลาร้ากินกับผักลวก แล้วก็ปลาสลิดทอด เดี๋ยวก็จะลงกระทะแล้ว ช่วงทอดปลาเราก็จะมาตำพริกกัน กินพริกเผ็ดๆ จะได้มีพลัง ส่วนของลูกๆ ก็จะเป็นกะเพราเนื้อไข่ดาว โอเคเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวป้าจีลงมือก่อน เฮ็ดแล้วกินแล้วก็สิได้ไปขายของ ไปขายเกิบ จ้า ป้าจีขอฝากกดติดตามให้ป้าจีแหน่เด้อ เป็นกำลังใจให้ป้าจีลุงพล channel ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ